วันที่สองของพระราชพิธีเฉลิมพระชนพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้เวลา10บนาฬิกาสานาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพพระตนาราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณภายในพระบรมมหาราชวังเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชแล้วออกณพระที่นั่งอมรินทรบิณฑ์ัยทางพระทวารเทวราชมเหตุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดทูบเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปพระเคราะห์แล้วสรงจุดทูบเทียนเครื่องนมัสการพระสงฆ์ถวายพรพระจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพระทหารทรงจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายกถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษกันหนึ่งจบแล้วพระสงฆ์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมและเครื่องบูชาการเทศพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดีกถวายพระพรลา ต่อมาเวลา16บนาิกาหนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงหน้าศาลาดุสิตดาลาศน์จิรดาพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพพัตนาราชสุดาสยามบรมราชูุมารีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะทูตานุทูตและผู้แทนฝ่ายกองสูนต่างประเทศเฝ้าทูลรองทุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนพรรษาวันที่5ธันวาคม2537และในโอกาสเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดํารัสขอบใจคณะทูตานุทูตและผู้ที่มาเฝ้าทูลรองทุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคลในครั้งนี้ด้วยคำอำนวยพอรอันไพเราะและลึกซึ้งของท่านเป็นกำลังใจสำหรับคนไทยทั้งมวลที่จะปฏิบัติบริหารงานเพื่อพัฒนากิจการบ้านเมืองของตนคนไทยนั้นมีจิตสำนึกอยู่ทั่วกัน ว่าตนเองมีภาระหน้าที่อยู่มากมายที่จะต้องปฏิบัติให้รู้ล่วงไปด้วยดีเพื่อความเจริญมั่นคงของประเทศอีกประการหนึ่งที่ข้าพเจ้าไม่อาจเว้นที่จะกล่าวถึงก็คือประเทศไทยนี้โชคดีที่มีมิตรซึ่งเข้าใจในวิถีดำเนิน ชีวิตของเราและในความพยายามของเราที่จะพัฒนาบ้านเมืองแล้วร่วมมือสนับสนุนด้วยความเอื้ออารีตลอดมาความร่วมมือช่วยเหลืออันมีค่าทั้งนี้ช่วยให้การพัฒนาประเทศหลายด้านประสบผลสำเร็จอันน่าพอใจดังที่ท่านทั้งหลาย ทราบกันดีอยู่ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงเชื่อมั่นว่าตราบใดที่ประเทศทั้งหลายนับถือยกย่องกันโดยจริงใจและแผ่ไมตรีสงเคราะห์อนุเคราะห์กันด้วยความเมตตาการุณตราบนั้นมิตรภาพอันแน่นแฟนแท้จริงระหว่างชาติ กับทั้งอิสรภาพอันเสมอหน้าและความผาสุกสงบอันถาวรย่อมดำรงมัน่นคงอยู่ในโลกได้ไม่เสื่อมสลายส่วนสหรัฐอเมริกาและมิตรประเทศอื่นๆที่พำนักอยู่ในกรุงวอชิงตันได้ร่วมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5ธันวามหาราชโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่5ธันวาคมของประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งสถานเอกอัครราชทูตกรุงวอชิงตันดีซีได้จัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นวันที่2ส,สำหรับแขก่างประเทศโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัไลรักอัครราชกุมารีเสด็จไปทรงเป็นองค์ประธานในงานดังกล่าวพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์และนวาวอากาศเอกคือรยุทธติยศลินพระสวามีในฐานะผู้ช่วยทูตฝ่ายานกาศประจําสหรัฐอเมริกา ในงานได้มีบุคคลสำคัญของสหรัฐและผู้นำองค์กรสำคัญสคัญต่างๆอาทิประธานสภาผู้แทนราษฎรรัฐมนตรีที่สมาชิกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งเอกอัคราชทูตทูตานุทูตและคณะผู้ช่วยทูตทหารประเทศต่างๆประจำสหรัฐอเมริกาได้มาร่วมพวาีพระพรกันอย่างเนืองแน่นอันเป็นการถวายพระเกียรติอย่างสูง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวลัยลักษณ์อัครราชกุม,มารีได้มีพระปฏิสันถารกับแขกผู้มีเกียรติอย่างใกล้ชิดอันเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีอันดียิ่งอีกทางหนึ่งซึ่งนอกเหนือจากองค์พระประมุกและผู้นําประเทศที่มีส่วนสําคัญต่อการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศโดยทรงยึดหลักการสําคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าประเทศต่างๆไม่ว่าใหญ่หรือเล็กต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่เสมอจะว่าชนทุกชาติเป็นญาติพี่น้องกันก็ว่าได้ และในการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี2503ได้ส่งปูพื้นฐานแห่งความเป็นมิตรไมตรีอันดียิ่งทรงมีพระราชะดำรัสถึง60ครั้งและที่เรื่องดูและสร้างความศรัทธาแก่ชาวอเมริกันยิ่งได้แก่พระราชะดำรัสในสภาค,คองเกรสที่เกี่ยวกับความช่วยเหลือของสหรัฐที่มีต่อภูมิภาคเอเชียและประเทศไทยตอนหนึ่งทรงหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าประเทศไทยจะไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือนั้นพระราชะดำรัสดังกล่าวได้รับการปรบมือทวารถึง17ครั้ง นอกจากนี้ทรงได้รับการยอมรับและศรัทธาจากชาวอเมริกันในครั้งนั้นว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของประชาชนที่มีความภูมิใจต่อการพิทักษ์รักษาและทำโรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอธิปไตยและเอกราชของตนตลอดจนทรงส่งเสริมสันติภาพสากลที่ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความยุติธรรมและชาวอเมริกันในปัจจุบันของวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างไปกว่าเดิมนัก Your king is, is a man who cares very much for his people. And we in the United States have a special feeling for him because he was born in the United States. As I understand it, he's the only monarch in the world who was actually born in the United States, and we're very proud of that. Uh, on behalf of the United States and the State Department where I work, I want to extend my warm congratulations and best wishes to the people of Thailand on the occasion of the... And his majesty and respect institution uh, the King for We ที่สำคัญคือภาพสะท้อนของงานเฉลิมพระชนมพรรษาครั้งนี้ได้สร้างกิิภูมิอันสำคัญยิ่งแก่ชาวไทยในสหรัฐอเมริกาวันนี้มาร่วมในงานนี้เกินกความคาดหมายดใดๆทั้งสิน้นผมคิดว่าประมาณมากกว่า500คน ซึ่งถือว่าเป็นเป็นที่น่าประทับใจอย่างยิ่งและการที่ทูนกมอมระเจ้าลูกเจ้าพาจาภรเสด็จเป็นองค์ประธานงานในคืนนี้ก็เป็นสัญ,ญลักษณ์ที่สำคัญยิ่งทุกคนก็มีความเป็นพอใจนะครประทับใจในความเป็นคนไทยของพวกเราภูมิใจภูมิใจที่เราได้เป็นพระสอคนิกรของพระบาท,ทเสด็จพระเจ้าอยู่หัว รารทัดรวมการเฉพาะกิจของประเทศไทยรายงาน